ฝนตก รถเสีย ติดงาน หรืออะไรสารพัดที่ขัดขวางไม่ให้ไปฟิตเนส เพื่อให้มีหุ่นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ เอ่อ ไม่เอาดีกว่า แต่เพื่อไม่ให้คุณต้องเป็นห่วงอีกต่อไป รู้หรือไม่ครับว่ามีอุปกรณ์ง่ายๆ สองถึงสาม อย่างที่จะช่วยให้คุณสร้างหุ่นได้ นั่นก็คือ เสื่อโยคะ resistance band และอุปกรณ์บีบมือ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เกิดจากการประยุกต์จากอุปกรณ์ต่างๆในฟิตเนสให้กลายเป็น home workout ง่ายๆ และใครที่สงสัยนะครับว่าของพวกนี้มันเทียบกับยิมได้จริงๆหรอ เรามาดูท่าออกกำลังกายพวกนี้นะครับ ท่าแรก ท่าออกกำลังกายไหล่ shoulder press ท่านี้จะเป็นท่าที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่เป็นมัดหลัก ส่วนมัดรองก็จะเป็นคอและหลังแขนครับ อีกท่าหนึ่งก็คือ side lateral raise ท่านี้จะได้ด้านข้างของหัวไหล่เป็นหลักครับ เมื่อสังเกตจากคลิปยางออกกำลังกายที่ใช้จะเป็นคนละสีกับตอนต้น เพราะว่าแต่ละสีจะมีความหนักเบาที่แตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเลือกใช้อย่างเหมาะสมนะครับ ท่าออกกำลัง bicep ท่าแรกก็คือ bicep curl ท่านี้ตามชื่อเลยครับ ก็คือจะได้ bicep เป็นหลัก และสังเกตสีเชือกที่ใช้จะเป็นสีม่วงนะครับ เพราะสีนี้เหมาะกับการออกแรงของกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ขึ้นมานั่นเอง และอีกท่าก็คือ one arm concentration curl ครับ ท่านี้จะเน้นไปที่การโฟกัสแขนข้างนั้นๆโดยเฉพาะนะครับ จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าแขน เช่นเดียวกันกับ bicep curl เลยครับ ต่อไปก็คือท่าออกกำลังกาย tricep ท่าแรก dips ท่านี้ถือเป็น body weight ที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้หลายส่วนมากๆครับ แต่ส่วนที่เด่นที่สุดเลยก็คือส่วน tricep หรือหลังแขนนั่นเองครับ ต่อไปก็คือท่า diamond push up นะครับ ท่านี้เสริมสร้างส่วนของหลังแขนเป็นหลัก และส่วนกล้ามเนื้อมัดรองที่ใช้ support ได้แก่ ท้อง หน้าอก และหัวไหล่ครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าออกกำลัง forearm นี่คือ hand gripper นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะใช้บีบเพื่อสร้างกล้ามเนื้อส่วน forearm หรือหน้าแขนนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังมีท่าอื่นที่ได้ส่วนนี้เหมือนกันครับ ก็คือ supinated forearm curl หรือ pronated forearm curl ครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าออกกำลังหลัง ท่าแรกก็คือ lat pull down นะครับ สำหรับท่านี้จะได้ส่วนหลักๆเลยก็คือส่วนปีกนะครับ ส่วนที่ได้รองลงมาก็คือแขนและไหล่นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่า single arm dumbbell bench rows นะครับ ท่านี้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการออกแรงจะเป็นส่วนของ lower back และ upper back เป็นหลักนะครับ ในส่วนของมัดรองหรือมัด support ก็จะเป็น abs biceps และ shoulder ครับ ต่อไปก็จะเป็นท่า standing two arm bent over dumbbell row นะครับ ท่านี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนหลังเป็นหลัก กล้ามเนื้อรองจะเป็น bicep นะครับ abs แล้วก็ lower back ครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าออกกำลังอก ท่าแรกนะครับก็คือท่า incline push up สำหรับใครที่ต้องการเติมความแน่นให้อกส่วนล่างก็ขอแนะนำท่านี้เลยนะครับ เพราะว่าท่านี้นอกจากจะช่วยบริหารกล้ามเนื้ออกส่วนล่างแล้ว ยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อหลังแขนอีกด้วยครับ ต่อไปก็คือท่า regular push up ท่านี้นะครับก็จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อหัวไหล่ และกล้ามเนื้อหลังครับ ต่อไปก็เป็นการออกกำลังท้อง ท่าแรกนะครับท่า crunch ท่านี้เป็นหนึ่งในท่าพื้นฐานที่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับและจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบน และอีกท่าก็คือ reverse crunch นะครับท่านี้เป็นท่าที่ต่อเนื่องกับท่า crunch ทั่วไปนะครับโดยท่านี้จะช่วยในการฝึกบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างครับ ต่อไปเป็นการออกกำลังขานะครับ ท่าแรกท่า deadlift ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังของร่างกายนะครับเช่นกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อก้น สะโพกต้นขาด้านหลังรวมไปถึงแกนกลางลำตัวด้วยนะครับ อีกท่าหนึ่งก็เป็นท่าสควอตนะครับท่านี้จะช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อในส่วนขารวมถึง quadriceps น่องและเอ็นร้อยหวายครับท่าสุดท้ายนะครับก็คือท่า calf raise นะครับโดยท่านี้จะช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อน่องนะครับ นอกจากนี้การออกกำลังกายที่บ้านด้วยอุปกรณ์เหล่านี้นะครับยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยเช่นมีความเป็นส่วนตัวสูงไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาเห็นคุณทำท่าเก้ๆกังๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับการออกกำลังกายของคุณนะครับไม่ต้องไปเจออินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามาในยิมแล้วก็ถ่ายรูปติดคุณไปด้วยไปเจออีกทีก็อยู่ใน ไอ จี เขาแล้วนะครับอีกทั้งวิธีการออกกำลังกายของคุณยังสามารถยืดหยุ่นได้นะครับเพราะว่าคุณทำอะไรก่อนหลังก็ได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณจะออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นกับว่าคุณสะดวกที่จะทำแบบไหนมากที่สุดนะครับ การเลือกวิธีออกกำลังกายควรมาจากตัวเองนะครับเพราะว่า ผงหิมะไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเพื่อให้ตัวเองขาวคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นตัวของตัวเองเช่นเดียวกัน ฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกท่าออกกำลังกายมีความเสี่ยงบาดเจ็บควรศึกษาแต่ละท่าอย่างละเอียดถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญรวมถึงเลือกสถานที่ที่กว้างและปลอดภัยด้วยครับบ๊ายบาย